กรมที่ดินร่วมลงนาม MOU ปปท. สกพอ.เพิ่มประสิทธิภาพการอำนวยความสะดวกภาครัฐ และป้องกันการทุจริตเชิงรุก 17 ตุลาคม 2568 นายขจรเกียรติ รักพานิชมณี อธิบดีกรมที่ดิน นายภูมิวิสารเกษมสุข เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.นายจุลาสุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ สกพอ.ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ว่าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพ การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ และแก้ไขปัญหาการทุจริต ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กับกรมที่ดิน และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก ณ ห้องพิมาน โรงแรมแกรนด์พาลาโซ พัทยา จังหวัดชลบุรี กรมที่ดินยึดมั่นในวิสัยทัศน์ บริการดีไม่มีทุจริต พร้อมขับเคลื่อนความร่วมมือนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ทั้งด้านการบริการและภาพลักษณ์ขององค์กรภาครัฐ ที่เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชน
ครับก็เรียนพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ทางกรมที่ดินนะครับก็ได้มีความร่วมมือกับทางปปท.แล้วก็ทางEC นะครับในการที่จะลงนามบันทึกความตกลงในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ งานของกรมที่ดินเป็นงานที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนในการให้บริการในการอนุญาตเรื่องของที่ดินนะครับผมเชื่อว่าการที่มีการลงนามในวันนี้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างที่ท่านเลขาปปท.ได้กล่าวแล้วนะครับเกิดประโยชน์กับทั้งผู้ประกอบการนะครับนักลงทุนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มาติดต่อกรมที่ดินจะได้เกิดความเชื่อมั่นว่ามากรมที่ดินแล้วมาทำนิติกรรมมาติดต่อแล้วเนี่ยจะได้รับความสะดวกซึ่งในกรมที่ดินเองก็มีการพัฒนาเรื่องของการบริการนำระบบ e-service นะครับในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการให้กับพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเราก็ได้รับรางวัลGECC ศูนย์ราชการสะดวกนะครับแล้วเนี่ยในเมื่อมีเสริมเข้ามาในการลงนามกับทางปปท.และก็ทาง EC ก็จะเกิดทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนมาติดต่อแล้วเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าการบริการดีแล้วถ้าได้บวกกับการที่บริการที่เป็นธรรมนะครับโดยเฉพาะที่ทางกรมที่ดินได้มีนโยบายเหมือนกันว่าการทำงานก็ขอให้เกิดมีความรอบคอบถูกต้องและก็เป็นธรรมถ้าเราสามารถดำเนินการได้บริการได้ดีและก็เป็นธรรมด้วยเชื่อว่าประโยชน์จะเกิดกับผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ